ก็คลิปนี้นะคะเราจะมาลงลึกเกี่ยวกับการใช้ลูกบอลตัวนี้นะคะที่มีชื่อว่า Physio Peanut Ball นะคะก็คือเป็นรูปทรงพีนัทซึ่งจริงๆตัวนี้ค่ะพี่หมออ่าอย่างมันมีหลายไซส์เจ๊ถามก่อนทำไมมีหลายไซส์มันเลือกยังไงคะ
ใช่เพราะว่าแต่ละสุนัขนะคะก็จะมีความสูงต่ำแตกต่างกันเนาะก็จะมีตั้งแต่พันธุ์เล็กพันธุ์กลางพันธุ์ใหญ่อะค่ะดังนั้นเนี่ยความสูงอะค่ะมันก็จะเอ่อช่วยถ้าเป็นสมมติในเรื่องของการที่เราใช้ในการที่เขาฝึกพยุงยืนนะคะบางตัวเหมือนมีปัญหาในเรื่องขาไม่มีแรงทั้งสี่ขาแบบนี้ค่ะหรือว่าสัตว์ป่วยที่อายุเยอะเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็จะต้องเลือกความสูงที่อยู่ในช่วงของหน้าอกหรือท้องเขา
อ๋อคือเวลาที่เขายืนสี่ขาแล้วคืออันนี้สูงประมาณแบบ
ใช่ตรงร่องตรงกลางเนี่ยลูกบอลก็จะช่วยพยุงอ่ะเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอ่อด้วยความที่น้องเขาตัวค่อนข้างเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่นะคะพอดีเรามีลูกบอล
อ๋อค่ะ ค่ะ ลูกบอลอาจจะเล็กไปนิดนึง
อ่ะ อาจจะเล็กไปนิดนึงหรือว่าบางทีถ้าเจ้าของซื้อไปแล้วก็เกิดสมมติว่าอุ๊ยเราซื้อลูกนี้ไปแต่สุนัขเราเกิดขายาวขึ้นโตขึ้น
ค่ะ
เราอาจจะต้อง
<laughs> ค่ะ
เอาผ้าขึ้นมาหนุนนิดนึงค่ะแต่ก็
อ๋อหนุนยกขึ้นหน่อยนึง
อ่าก็คือม้วนม้วนให้สูงขึ้นถ้าใช้ในกรณีในการพยุงยืนนะคะแต่ถ้าเป็นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ถ้าพยุงยืนเนี่ยอาจจะต้องให้พอดีกับตัวน้องนิดนึงเพราะว่าถ้าลูกบอลไม่พอดีกับการพยุงตัวน้องใต้ท้องนะคะก็จะเกิดการโคลงเคลงของตัวน้องอาจจะล้มได้
อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเหมือนขาแตะไม่ถึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่หรืออาจจะไม่ได้ออกแรงลูกบอลไม่ได้ทำหน้าที่ในการช่วยพยุงคราวนี้เดี๋ยวจะสาธิตในการพยุงยืนใช้ลูกบอลอันนี้นะคะอันดับแรกเลยที่เจ้าของสามารถใช้เองที่บ้านได้ก็คือการพยุงยืนสัตว์ป่วยด้วยลูกบอล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราบอกว่า เจ้าของต้องเอ่อช่วยพยุงยืนนะคะที่บ้านการพยุงยืนไม่ได้แบบวันละครั้งสองครั้งเนาะบางทีควรจะทำบ่อยๆเพื่อให้ระบบประสาทตื่นตัวไม่ให้น้องนอนนานจนเป็นแผลกดทับอะค่ะแต่บางครั้งสุนัขตัวใหญ่มากเลยหรือว่าไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ค่ะในการช่วยพยุงอะค่ะก็จะค่อนข้างยากลูกบอลเนี่ยจะเป็นตัวช่วยพยุงยืนได้ค่อนข้างดี
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะคะวิธีการใช้เนี่ยก็คือเราจะเริ่มจากเอาลูกบอลนะคะเราจะต้องมีผู้ช่วยนิดนึงและจะต้องมีลูกบอลวางแล้วก็จะเอาตัวน้องนะคะ
อันลูกบอลนี้ นะคะเป็นผู้ช่วย ค่ะ
วางไว้ที่บริเวณในเอ่อเห็นรอยโค้งตรงนี้เนาะก็จะช่วยให้ตัวน้องไม่โคลงเคลง
ค่ะ อ๋อให้น้องพาดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในกรณีที่น้องเขาไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วนะคะก็คืออ่อนแรงสี่ขาหรืออาจจะอ่อนแรงสองขาหน้าอ่อนแรงสองขาหลังก็แล้วแต่กรณี
ค่ะ อืม
วันนี้เราจะสาธิตให้ดูแต่เนื่องจากว่าน้องเซนเป็นน้องที่แข็งแรงและสูง
มีความแข็งแรงสูงมาก <laughs> ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราต้องฝึกพยุงยืนนะลูกอ่ะมา
ขอให้น้อง cover เป็นสัตว์ป่วยแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะนี่ต้องรบกวนน้องเจี๊ยบช่วยอ่าจับพยุงยืนอ่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ก็คือโอ้ได้เลยค่ะ
เซนครับยืน
นั้นเวลาที่ทำอยู่ที่บ้านก็คือควรจะต้องมีสองคน
อาจจะต้องมีผู้ช่วยค่ะในกรณีที่เป็นสุนัขตัวใหญ่ถ้าเป็นตัวเล็กๆนี่ก็จะค่อนข้างง่าย
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
อ่ะมา ขึ้นมายืนกัน
น้องเซนน้องเซนลุกหน่อยเอ๊
อ่ะมา
แล้วก็น้องเซนน้องเซนขยับ
อ่ะในความเป็นจริงเราสมมติว่าน้องสุดน้องน้องหมาไม่มีแรงเนาะ
ค่ะ ค่ะ เอาสมมติน้องหมา
ตอนนี้อ่ะน้องเจี๊ยบรบกวนช่วยจับสองขาหน้าในการพยุงยืนค่ะ
ได้ค่ะ
ในการเอาตัวสองขาหน้าเข้ามาอันนี้ครับเอามา
เอาว่ะเอามามา อากินกินอันเดี๋ยวขออุ้มหน่อยนะ
โอเค
อ่ะขออุ้มหน่อยนะ
โอเค
โอ้โอ้ยโอ้ย
เออเอาเก่งมากเลยเราก็จะเอาลูกบอลมาค่ะการตัวเช่นนี้เลยอันนี้เห็นไหมคะว่าอ่าโอเคเก่งมาก
นะคะ ขึ้น <laughs> เนี่ยนะคะเออ
อ่าอันนี้อาจจะเตี้ยนิดนึงในความเป็นจริงสมมุติสมมุติว่าสัตว์ป่วยเราไม่มีแรงนะคะอันนี้เกือบพอดีเลยอาจจะต้องฝึกการลงน้ำหนักโดยการกลิ้งลูกบอลอันนี้อาจจะต้องลูกบอลสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ กิ้งลูกบอล เพื่อให้ขาเขาขึ้นยกขึ้นอีกสักนิดนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่เพื่อที่เราจะได้เริ่มออกกำลังกายกลิ้งลูกบอลได้ให้กระตุ้นฝึกการลงน้ำหนักของขาเวลาที่เราฝึกยืนอย่างนี้แล้วอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเราสามารถอาจจะใช้ขนมช่วยกระตุ้นในการที่พยายามให้เขาประคองตัวยกหัว
อ๋อ
ยกขาขึ้นมาแล้วก็ให้ตัวลำตัวน้องอะค่ะอยู่บริเวณตรงกลางของลูกบอล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อยู่ตรงร่องตรงนี้ให้น้องอยู่ตรงร่องตรงนี้ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราสามารถใช้ขนมอะค่ะในการที่จะช่วยบังคับตัวน้องได้อ่ะถ้าเกิดสมมติอ่าไปข้างหน้าหรือถอยหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ให้แบบไปข้างหน้าหรือถอยหลังเนี่ยอ๋อ เนี่ยแบบอันนี้คือเจี๊ยบไม่ได้แบบหมุนเลยนะคือแบบใส่กันดันอ๋อ
นิดอ่านิดเดียวก็คืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่เราเอาน้องขึ้นไปยืนบนลูกบอลแล้วอะค่ะแล้วก็คือเจ้าของอาจจะต้องคอยสังเกตว่าถ้าทางน้องเขายืนถูกต้องไหมถ้ายังไม่ถูกต้องอาจจะต้องจับให้ถูกต้อง
ค่ะ อ๋อแบบให้ขาแบบ
อ่าหรือช่วยประคองในช่วงแรกใช่ค่ะรวมทั้งขาหน้าด้วยถามว่ายืนนานเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่ก็อาจจะประมาณแล้วแต่แล้วแต่ความเหนื่อยแล้วแต่สภาพร่างกายบางตัวก็ให้ยืนได้สักประมาณ
ขาคู่อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสาม นาทีในช่วงแรกๆนะคะเพราะว่าถ้าเขายืนไม่ไหวเขาก็จะทิ้งตัวอาจจะบาดเจ็บได้แล้วก็พักแล้วก็ทำซ้ำแต่บางตัวที่เริ่มยืนได้นานขึ้นนะคะ
หนึ่งถึงสามนาทีเหรอคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะสามารถอาจจะยืนกินข้าวบางตัวจะประคองเพื่อยืนกินข้าว
ฮะ อ๋อ
อ่ะเพื่อกระตุ้นความอยากก็จะเอาอาหารไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะก็จะเป็นการฝึกยืน
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ด้วยตัวเขาเอง อันนี้นะคะก็คือเป็นการฝึกยืนดังนั้นในเรื่องของถ้าการใช้ลูกบอลลูกนี้เพื่อฝึกยืนที่บ้านวันหนึ่งสามารถทำได้บ่อยๆนะคะ สี่ถึงหก ครั้ง
อืม
แบบนี้เลยนะคะก็แบ่งทำทำได้เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ครั้งหนึ่งก็ให้แบ่งทำไปยืนสักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วก็เพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆนะคะก็คือไม่ได้แปลว่าต้องทำสามนาทีตลอดเวลาเลยหรือเราอาจจะต้องดูว่าถ้าสัตว์ป่วยเราเริ่มหมดแรงอาจจะต้องรีบพัก
หนูถามนิดนึง
เพราะในช่วงแรกๆเขายังไม่แข็งแรง
ก็ถามนิดนึงว่าดูยังไงว่าน้องแบบเหนื่อยแล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
เขาจะทิ้งตัวค่ะอ่อนแรงเลยใช่แล้วเขาก็จะ
ทิ้งแบบแปะลงเนี่ยอ๋อ
ขัดขืนต่อต้านค่ะอันนั้นแปลว่าบางทีเขาจะเริ่มไม่ไหวไม่สบายตัวอาจจะต้องเอามาพักแล้วก็ฝึกใหม่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คือการฝึกยืนแบบนี้ค่ะในกรณีที่สุนัขยืนไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แต่เวลาที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะต้องทำซ้ำๆบ่อยๆเพื่อกระตุ้นให้ให้ระบบประสาทเขาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในบางครั้งในกรณีที่สุนัขผ่าตัดพวกกระดูกเชิงกรานมา
อืม ค่ะ ตรงนี้นะคะ
อ่ะหรือสัตว์ป่วยที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังนะคะจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดก็ตามบางตัวก็เริ่มมีขาอ่อนแรง
ค่ะ อ๋อ
ค่ะประมาณนี้
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าถ้าลูกบอลเนี้ยเป็นไซส์ที่เหมาะกับน้องเซน
ค่ะ
เวลาที่เราดันมาข้างหน้าหรือข้างหลังมันจะต้องมีขาฝั่งหนึ่งที่ลอยขึ้นถูกปะคะ
เอ่อไม่จำเป็นค่ะใช่ก็คือเราสามารถเนี่ยค่ะฝึกแล้วเวลาที่เราสมมุติเราโลลูกบอลไปด้านหลังขาหลังเขารับน้ำหนักเราก็จะเห็นการทำงานของกล้ามเนื้อนั่นแปลว่าโอเคกล้ามเนื้อขาหลังเขาทำงานนะน้องอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จำเป็น ค่ะ ลบ อ๋อเหมือน เหมือน เหมือนจะพยายามยันอ๋อ
น้องจะเริ่มเหนื่อยและ อ่ะน้องก็จะเริ่มมีอาการขัดขืนนิดนึงอาจจะต้องเอาน้องมาพักอันนี้
อ๋อดูทิ้งตัวดูทิ้งตัว
ใช่ค่ะแล้วก็กระตุ้นการยืนขาหน้า
อ๋อ ค่ะ อืม
ในบางกรณีก็จะฝึกยืนโดยการใช้แต่ถ้าในกรณีที่มีปัญหาแค่สองขาหลังสองขาหน้ายังแข็งแรงอยู่เราสามารถฝึกยืนได้โดยยืนด้วยแค่
ค่ะ เหมือนเอาเข่า
อ่าแค่ชันให้น้องหมอบไว้บนนี้
อะไรคะเอ้ยไม่ใช่ อ๋อเหมือนเอาข้อศอกวางงี้
อ่าแล้วก็ อ่าโอเคแต่นี้น้องเขานั่งเอายืน
ต้องยืนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยืนเราก็จะฝึกยืนในกรณีที่น้องเขามีปัญหาสองขาหลังไม่แข็งแรงนะคะอาจจะต้องใช้ลูกบอลสูงกว่านี้อีกนิดนึง
เนาะ อ๋อ เพื่อให้เหมือนน้องแบบตะกายเกาะนิดนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ แต่ถ้าน้องอ่า
อันนี้ดูนั่งนิ่มเลยลูก <laughs> เนี่ยดูฟิน
ถ้าน้องแข็งแรงนี้อ่ะคราวนี้ลงก่อนลูกโอเคไหมครับอ่ะลงไปพักก่อนน้องก็จะเหนื่อยเราก็จะต้องทำการพัก
นะคะ อารมณ์นิดนึงอันนี้นะคะ หนอแปะอยู่บนลูกบอลแล้วอ่ะ
ลูกบอลออกแล้วลูกเก่งมากเลย
เออ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วด้วยแล้วก็อิ่มแล้วด้วย
อันนี้คือตัวอย่างของการใช้ลูกบอลเพื่อฝึกพยุงยืนนะคะ
ค่ะ
ก็จะค่อนข้างมีประโยชน์มากเพราะว่าบางครั้งถ้าเจ้าของไปพยุงยืนโดยใช้ผ้าอย่างเดียวค่ะผ้ามันไม่มั่นคง
อ๋อที่เป็นเหมือนผ้าคล้อง
ตัวเจ้าของก็จะต้องก้มหลังก็จะปวด
โอ้ปวดหลังแล้วนะคะอืม
อ่าบางทีอย่างที่บอกนะคะการพยุงยืนที่ได้ประโยชน์ในหนึ่งวันเนี่ยมันควรจะต้องพยุงวันละหลายๆครั้งอ่ะไม่ได้แบบวันละหนึ่งถึงสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ อื
ดังนั้นอาจจะต้องการมีอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะบางครั้งก็จะช่วย
ม
support ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
อื
ประมาณนี้แต่ถ้าในกรณีที่สุนัขเริ่มแข็งแรงดีแล้ว
ม ค่ะ
เราจะใช้ลูกบอลเพื่อการออกกำลังกายอ่ะก็จะมีหลายเทคนิคมากเลยขึ้นอยู่กับว่าเราอยากออกกำลังกายให้ขาไหนเขาแข็งแรงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอดีไซน์มาแต่ถ้าสมมุติเอ่อเจ้าของอยากฝึกให้สุนัขมีกล้ามเนื้อขาหลังแข็งแรงนะคะเราก็จะให้น้องเขายืนบนลูกบอลอ่า
อ๋อค่ะ ยืนยืนบนลูกบอลเหรอคะ
ครับ ใช่ใช้สองขาหน้ายืนออกมาอาจจะต้องมีใช้ขนมหน่อยโอเคขึ้นมายืนเลย
อ๋อ ไม่เหงา อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นหนึ่งสองสามไอ้นี่
โอเคยืนนะคะอันนี้อ่าคราวนี้น้องเจี๊ยบค่อยๆปล่อยสุนัขเลย
นะคะ อ่ะน้องยืนแล้วเก่งมากเหรอ
โอเคเนี่ยค่ะเราจะต้องยืนในท่านี้โอเค
เดี๋ยวนะคะต้องส่งขาหน้า
อ่าเอาใหม่ใช่อีกทีนึง
อันนี้อาจจะเริ่มเหนื่อยก็เลยเริ่มไม่เอาแหละ
ใช่ ค่ะ หรืออ่าในกรณีที่ถ้าสุนัขยังมีการบาดเจ็บเยอะอยู่แล้วเขาเราทำซ้ำหนึ่งสองครั้งสองครั้งสามครั้งเขาเริ่มฝืนแสดงว่าน้องเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะทำท่านั้นแสดงว่าเขาอาจจะบาดเจ็บหรือรู้สึกเจ็บอาจจะต้องกลับไปให้คุณหมอช่วยดูอีกทีหนึ่งค่ะหรือแจ้งว่าโอเคน้องทำท่านี้ไม่ได้อาจจะเจ็บแต่ปกติคุณหมอจะเช็คก่อนที่จะแนะนำให้เจ้าของกลับมาทำที่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม อ๋อค่ะ อ
นะคะลอืงอีกทีนึงหรือบางทีน้องเขาอาจจะยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่พร้อมหรือกลัวอาจจะต้องลองซ้ำอีกทีนึงโอเคโอเค
ม ค่ะค่ะ อ๋อ จะไม่รู้ว่าเมื่อกี้พยายามทำอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อาจจะต้องฝึกค่ะอันนี้คือน้องเซนไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ
อืม
นี่เป็นครั้งแรกของน้องที่ออกกำลังกายด้วยลูกบอล
อ๋อ เก่งนะเนี่ยเราอะ
อันนี้คือเนี่ยแหละอยากให้เห็นแบบนี้ในสุนัขที่ไม่เคยทำมาก่อนอ่ะลองอีกทีหนึ่งครับมาโอเค
ค่ะ ไม่เคยเลยเนี่ยค่ะ เอามา นิดนึงนะหนึ่งสองสามยื่น นี่
อึ๊บอ่า
อึ๊บ สองขาหน้านะคะ
เก่งมากครับลูกอ่าโอเค
ยืนอยู่บนนี้
แล้วก็น้องเจี๊ยบรบกวนช่วยประคองขาหลังน้องโอเคค่ะเอาใหม่นะ
นะนะ น้องอาจจะ คงเคงไปมั้ง
โอเคโอเคน้องขาตกล่องเราก็จะดูน้องโอเคเก่งมากเลยรอบแรกเราก็จะให้ยืนแบบนี้ก่อนนะคะก็คือ
เออนะคะ อืม ค่ะ ยืนได้สองขา
ให้ยืนด้วยสองขาหน้าให้เกิดความมั่นคงยังไม่ต้องเพิ่มความยากแล้วก็พอน้องเริ่มยืนได้อ่ะค่อยๆปล่อยเลยทีนี้ค่อยๆปล่อยเพื่อให้น้องเขายืนเองโอเคค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวก็จะได้รับความแข็งแรงไปด้วยเพราะน้องเขาต้องพยายามใช้หลังในการช่วยทรงตัวช่วยในการทรงตัวที่หลัง
อ๋อ นี่ อืม ประคองไว้อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็กล้ามขาก็จะต้องรับน้ำหนักถึงแม้น้องเขาจะทิ้งมาที่ขาหน้าแต่ขาหน้าเนี่ยพอเขาวางตัวอยู่บนลูกบอลมันก็จะ
อืม งึกงึกงึกอ่ะอืม
มันก็จะอ่ามีการโคลงเคลงเราก็จะเพิ่มความยากเพื่อฝึกการทรงตัวของเขาด้วยสองขาหลังนะคะแบบนี้พอน้องเริ่มทรงตัวได้ดีขึ้นแล้วอะค่ะเราก็จะค่อยๆเพิ่มความยากในการออกกำลังกาย
อ๋อ ค่ะ ยังไง
อ่าโอเคอันนี้คือน้องเหนื่อยแล้วท่านี้จะเหนื่อย
น้องเหนื่อย อ๋อ
จะเห็นไหมคะว่าแตกต่างกับ
มันฝืนไปทั้งตัวเลยนะคะ
ใช่เราก็จะให้น้องพัก โอเค
ลงก่อนไหมลูก
ดังนั้นนะคะการฝึกลูกบอลเพื่อออกกำลังกายให้สองขาหน้าหรือสองขาหลังแข็งแรงอะค่ะด้วย
ค่ะ
peanut ball เนี่ยอย่างที่บอกว่าท่าหนึ่งเนี่ยถ้าการทำครั้งแรกๆแบบของน้องเซนแบบนี้เลยอะค่ะอาจจะต้องอยู่แค่ที่ประมาณสามสิบถึงหนึ่งนาที
ค่ะ ค่ะ
โอเค
<laughs> ค่ะ
สามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนะคะเราก็ต้องพัก
ค่ะ อ
สังเกตืเรื่องการพักคือการเหนื่อยของน้องเนี่ยจะไม่ได้แสดงออกในรูปแบบของการหอบหายใจแต่คือลักษณะของกล้ามเนื้อจะล้าเขาก็จะเริ่มแบบทิ้งตัว
ม เริ่มทิ้งเริ่มไม่เอาด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องพักใช่ถ้า ถ้าเอ่อน้องเจี๊ยบเคยลองน่าจะลองส่งตัวอยู่บนลูกบอลแล้ว
วันวันวันนี้ก็เป็นครั้งแรกล้ม <laughs> ไม่ไม่ค่ะ
จะเมื่อยมากนะคะเพียงแต่ว่าเป็นลักษณะของการเมื่อยกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพราะว่าต้องใช้กล้ามเนื้อในการออกแรงค่อนข้างเยอะอย่างถ้าเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะถ้าพอเราไม่ได้ใช้ลูกบอลในการพยุงยืนแกนกลางลำตัวเนี่ยเราให้น้องเขาเริ่มฝึกยืนด้วยสองขาหน้านะคะหลังเขาจะต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อขาหน้าคือจะต้องออกแรงทั้งตัวเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็จะมีความล้าเกิดขึ้นง่ายในมือใหม่ก็จะแค่สามสิบวินาทีนะคะแล้วก็
อ ม
วันหนึ่งก็ต้องทำซ้ำสองถึงสามรอบประมาณนี้อาจจะแบ่งทำ
อืม อืม
คราวนี้คือระยะเวลาในการทำเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณหมอในการดีไซน์อะค่ะแล้วก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับอาการของสัตว์ป่วยแต่ละตัวมากกว่า
ค่ะ อืม
นี่คือเทคนิคการแนะนำคร่าวๆในการใช้ลูกบอลเพื่อการออกกำลังกายที่บ้านค่ะ
อืมนั่นก็คือสำหรับอันนี้แบบว่าโดยสรุปแล้วนะคะสำหรับน้องหมาตัวนึงเนี่ยยังไงก็อย่าลืมว่าจะต้องไปให้คุณหมอโปรแกรมให้ว่าจะต้องออกแบบอ่าออกกำลังกายแบบไหนนะคะไม่แนะนำให้แบบออกแบบเองเพราะบางทีน้องเหนื่อยหรือว่าน้องยังไม่พร้อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ หรือเราไม่ได้ระวังอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะถ้ามันเริ่มยากปุ๊บบางทีถ้าเราไม่ได้ระวังอาจจะทำให้น้องเจ็บอาจจะเจ็บง่ายขึ้น
อาจจะเจ็บเอออย่างนี้ไหมคะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอทำแล้วคือเริ่มจาก
เนาะ
ไวๆก็อาจจะแค่แบบสามสิบวินาทีแล้วก็พักใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งก็ถี่หน่อยสองครั้งสามครั้ง
ใช่ก็อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะนี่จะต้องดีไซน์ทีเพราะว่าอายุก็มีผลต่อความเหนื่อย
อืม
ปัญหาก็มีผลนะคะก็จะอันนี้คือยกตัวอย่างว่าถ้าหลักๆก็คือประมาณนี้อันนี้อย่างน้องเซนเพิ่งครั้งแรก
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นน้อง
ค่ะ ก็ฝึกความแข็งแรง
นี่นะคะ
ค่ะ
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยขนาดเป็นผู้ช่วยเหนื่อยเลย
นี้ ในวันเดียว
นะคะอืม
โอเค
ดีเลยค่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวสำหรับอันนี้นะคะก็จะแนะนำสำหรับการใช้งานนะคะแล้วก็ คุณประโยชน์ของสำหรับตัวพีนัทนะคะว่าใช้ยังไงเหมาะกับการที่น้องอันนี้มันจะเหมือนกับหลักๆเลยคือเหมือนตัวช่วยน้องพยุงยืนให้แบบสามารถยืนได้น้องที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบประสาทที่ยืนยากในสี่ขาสี่ข้างนี้ใช่ไหมคะพี่หมอ
ค่ะก็คือใช้ประคองยืนก็ได้
ค่ะ
ใช้เพื่อการออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงของขาและหลังก็ได้ค่ะ
อืม ก็คือน้องอาจจะเป็นสัตว์ป่วยหรือเป็นสุขภาพดีแหละแต่ว่าต้องการเสริมความแข็งแรงขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไปก่อนสำหรับการใช้ตัว Physio Ball นะคะตัวตัว Peanut ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปหน้าค่ะค่ะ